นะเราก็อย่ายอมแพ้เขานะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าเสียงเราจะดังสู้เขาไม่ได้นะครับแต่เราต้องทำให้เขาเห็นนะครับว่าเราดังกว่าถึงแม้ว่าจะมางานเดียวกันก็ตามเขาจะมาแข่งกันทำไมเนี่ยนะน้องครับชื่ออะไรครับ อะไรนะ ภูริเป็นพระเอกหรือเปล่า ไม่ใช่เหรอเป็นสิขึ้นมาข้างบนกันอันนี้มา แขนเป็นอะไรครับ ไม่ได้เป็นอะไรแล้วใส่ทำไม มันเท่ดีเหรอ ร้องเพลงพี่รุจได้ไหมครับ เพลงอะไรครับ อะไรนะ จำไม่ได้อ๋อคือต้องให้มันขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวร้องได้เองใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวยืนนี่แล้วกันมานี่มา อยู่ตรงนี้นะ เป็นกำลังใจให้พี่รุจนะครับ แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มีเพลงของพี่รุจคนเดียวนะครับเรามีเพลงเก่าๆมาร้องให้ฟังเพลงหนึ่งนะครับอยากถามว่าที่นี่มีใครยังไม่มีแฟนบ้างครับ เดี๋ยว เอาความจริงนะ ไม่ใช่ยกมือปั๊บแล้วกลับบ้านไป มีทะเลาะกับคนที่บ้านไม่เอานะโอเคป่ะคนยังไม่มีแฟนยกมือขึ้นครับ ตัวนี้ไม่น่าใช่หรอมั้ง จริงหรือเปล่า นะ บางคนมีลูกแล้วนะยกมือว่ายังไม่มีแฟน เอาใหม่เอาใหม่ใครยังไม่มีแฟนบ้างยกมือแล้ว แล้วข้างหลังมีแฟนหมดแล้วเหรอครับ ข้างหลังมีแฟนแล้วเหรอฮะ อ๋อโอเคโอเค ตะกี้นี้เขาตอนนั้นเขาบอกมาเขาบอกว่าเรายืนอยู่เนี่ยเห็นไหม ลูกฉันเองโอเคมันเกิดมาได้ยังไงเกิดมาจากกอไม้ไผ่นะครับไม่เป็นไรเรามีเพลงมาฝากคนยังไม่มีแฟนนะครับเพลงนี้นะฮะหลายๆคนน่าจะเคยฟังนะครับอ่ะลองฟังดูครับผม โอเคโอเคมาช่วยร้องเพลงหน่อยนี้หน่อยแล้ว ในชีวิตเคยมีคนผ่านมาแล้วเขาเข้ามาและผ่านไป หัวใจนี้ไม่มีใคร ไม่ว่ารักฉันมีให้กับใครแต่สุดท้ายก็ลงแบบเดิมคือช้ำใจ กลับมาทุกครั้ง ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดน
ไว้
อย่าอายด้วยเลย
ให้พบแต่ผิดหวัง
เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยโปรดคำสา ฉันให้เธอรักเสียที อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี
ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้คนที่เรียกว่าอะไรฮะ
คนไม่มีแฟน
ยังไม่ดังพอใช่ไหม อาจจะเคยเสียใจมามากมายแต่ว่าฉันนั้นยังไม่ถอดใจ พร้อมจะรักในตัวฉัน ก็เพราะฉันมั่นใจในสิ่งนี้สิ่งที่ฉันพูดไปคือสิ่งที่ฉันทำ จริงใจทุกครั้งแต่ว่าฉันเหมือนคนโชค
ร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง
สุดยอดสุดยอด
ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย
คำนั้น
ฉันให้เธอรักเสียทีอยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอยให้ความรักจะดูแลอย่างดี
ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนดี
คนไม่มีแฟน
ครับผม ให้ทุกคนมีแฟนแล้วกันนะกลับบ้านไปครับนี่ไม่แน่นะครับมองซ้ายมองขวาตัวเองนะอาจจะเจอ นะครับอ่ะเรามองซ้ายตัวเองสิมองซ้ายตัวเองว่าไงนะ ถ้ามองหาตัวไม่เจอมองมาทางนี้มองมาทางนี้
ฉันเหมือนคนโชคร้ายที่โดนสาปไว้ ให้พบแต่ผิดหวัง ขอเป็นเธอได้ไหม ช่วยปลดคำสาปร้าย
ช่วย
ฉันให้เธอรักเสียที อยากโดนเป็นเจ้าของ อยากมีคนจับจอง แม้เธอได้ครอบครองเจ้าของใจดวงนี้จะคอย ความรักจะดูแลอย่างดี ที่เธอทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้
อีกสักรอบหนึ่งแล้วกัน
คนไม่มีแฟน
ใครร้องดังขอให้เจอแฟนหน้าตาดีๆเอาแบบว่ารวยๆเนาะ เอาหน้าตาดีแบบไหน แบบนี้เหรออันนี้เขาเรียกว่าหน้าตาปกติ พอไปวัดไปวาได้ นะครับ นะก็